ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมหนึ่งค่ำ เดือนเก้า ปีเถาะ ตรงกับวันสืบ นาคะเสถียร คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเปลี่ยนงาน หรือถูกตัดออกจากโปรเจกต์ที่กำลังรับผิดชอบ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการงานอย่างฉับพลัน ซึ่งคุณควรเตรียมรับมือให้ดี ระหว่างการทำงานที่เสี่ยงกับสุขภาพและชีวิต อย่าประมาทเด็ดขาด การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องมือ มีรายได้จากต่างประเทศ หรือชาวต่างชาติ ถ้ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ จะทำเงินให้ได้มากเป็นพิเศษ และวันนี้คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงิน ยังมีโชคในการเสี่ยงอีกด้วย ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอจะทำให้ยิ้มได้บ้าง ความรักและครอบครัว วันนี้ความพยายามของคุณในการขอคืนดีกับคนรักจะสำเร็จผล ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน รักกันอีกครั้ง ส่วนคนโสด มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในใจคุณเกิดขึ้นได้ เช่น การเปลี่ยนสเปคสาว หรือหนุ่มที่คุณเคยชอบ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เคยอยากมีใครสักคน เปลี่ยนเป็นการอยากอยู่คนเดียว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพ ความสามัคคีในหมู่คณะ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน ทำงานค่อนข้างเครียด เอาจริงเอาจัง แต่งานก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณเป็นที่น่าเกรงขามของผู้คน เพราะความเป็นคนเด็ดขาด ตรงไปตรงมา งานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำสูง จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับปัญหาเรื่องการเงินมักจะต้องวิตกกังวล หมุนเงินอย่างยากลำบาก เจ้าหนี้ก็ทวงถามเร่งรัดให้คุณเครียด วันนี้ไม่เหมาะกับการทำสัญญา หรือให้ใครกู้ยืม และงดการเล่นพนันทุกชนิด ความรักและครอบครัว คนที่คบหากันอยู่มีเกณฑ์ก้าวหน้าถึงขั้นตกลงปลงใจแต่งงาน ส่วนคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปต่อได้ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว จะได้มีการพบปะสังสรรค์กันกับคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีความสุขดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย ความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน หากคุณพบปัญหาในงานจะมีผู้คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นเพื่อนเก่า เจ้านายเก่า หรือบริวารเก่าๆที่คุ้นเคยกันมานาน ให้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา งานที่เกี่ยวกับเด็ก งานขายของเก่า ของมือสอง ซ่อมแซมสินค้า จะก้าวหน้าเป็นพิเศษค่ะ การเงิน จะได้ใช้เงินไปกับการต้อนรับแขก หรือเพื่อนฝูงที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน หรือมีการเลี้ยงสังสรรค์เพื่อสร้าง connection ในการงานในอนาคต แต่ก็ระวังการหมดเปลืองจากการใช้เงินเกินตัวไว้ด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว หากได้พบกับคนโสด แต่ไม่สด เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ซึ่งส่วนใหญ่จะมีฐานะทางการเงินมั่นคง เข้ามาสนใจคุณ อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะหากสามารถสานสัมพันธ์ เขาจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้ในอนาคต ครอบครัว คนรัก มีความสุขดี มีเกณฑ์ได้รับมรดก หรือของมีค่าที่ถูกใจจากคนรัก หรือคนในครอบครัวอีกด้วย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความผ่องใสสง่างาม และความเป็นสิริมงคล เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากพบปัญหาในงาน มักจะเกิดความสับสนวุ่นวาย การตัดสินใจไม่เด็ดขาด หรือยังไม่สามารถเลือกทางใดทางหนึ่งได้อย่างมั่นใจ การงานพบคู่แข่งที่น่ากลัว เพราะยังไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ ทั้งอาจต้องเจอการถูกใส่ร้ายนินทา ขัดแข้งขัดขาในการทำธุรกิจไม่ให้ราบรื่นอีกด้วย การเงิน คุณกระตือรือร้นดี หาเงินง่ายกว่าทุกวัน ทั้งยังได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม ความละเอียดประณีต จะทำเงินได้มาก และควรระวังความฟุ่มเฟือยจากของใช้ส่วนตัวราคาแพง ซึ่งอาจทำให้คุณไม่มีเงินเหลือเก็บ ความรักและครอบครัว ระวังความเจ็บป่วยในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กและบริวารอายุน้อย งดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ คนโสดจะพบกับคนที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจ หากดันทุรังคบกันไป จะพบปัญหาให้ปวดหัว สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ราบรื่น เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณฉลาดในการจัดการปัญหายากๆในงานให้เป็นเรื่องง่าย หรือมีความสามารถในการกำราบลูกน้องบริวารที่ดื้อรั้นให้กลับมาอยู่ในโอวาท และทำผลงานให้คุณได้ดี งานวันนี้จะเหนื่อยและหนัก แต่คุณก็แกร่งพอที่จะรับมือไหว และก็ทำได้ดีซะด้วย การเงิน บุญกุศลอันเกิดจากทานบารมีของคุณจะช่วยส่งเสริมให้การเงินของคุณดีขึ้นในวันนี้ โชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ให้หาเวลาเจียดเงินทำบุญ ช่วยเหลือผู้ยากไร้อนาถาตามกำลัง การเงินโดยรวมไม่พบปัญหา มีโชคจากบุญเก่า ความรักและครอบครัว คนรักครอบครัวมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน คนที่คบกันมานานจะเริ่มพูดคุยกันเรื่องอนาคต ส่วนคนโสด คุณคิดไม่ตกว่าจะเลือกใครดี เกิดมีอาการรักพี่เสียดายน้อง ระวังความเจ้าชู้ของคุณจะทำให้พลาดทั้งพี่ทั้งน้อง ต้องมานอนเหงาคนเดียวต่อไปได้นะคะ สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิต ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้อย่าเอื่อยเฉอยหวานเย็นมากนัก มักจะไม่ทันคู่แข่ง หรือไม่ทันใจนายจ้างได้ งานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิด ไตร่ตรอง ตรรกะ และงานที่ต้องใช้ความรอบคอบสูง จะโดดเด่นและได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้น การเงิน การเงินแปรผันตามความสามารถของคุณ ซึ่งวันนี้คุณทำได้ดี จึงทำให้มีเงินไหลเข้ามาอย่างไม่ขาด ทั้งยังมีไอเดียในการหาเงินอีกหลายช่องทาง หากคุณลงมือทำก็จะมีรายได้เพิ่มสมดังที่ตั้งใจ ความรักและครอบครัว คนที่คบหากันมานานจะได้กำหนดการที่จะแต่งงานกัน ความรักชื่นมื่น มีความสุขสมหวังดี ส่วนคนโสด มีคนเข้ามาสนใจคุณมากกว่าทุกวัน เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความเป็นคนกระตือรือร้นและหัวก้าวหน้า สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขาม และเด็ดขาด เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณฉลาดเฉลียวกว่าคู่แข่ง จึงทำให้วันนี้จะนำหน้าคู่แข่งได้ ทั้งยังมีเสน่ห์ในการติดต่องานใดๆ ทำให้วันนี้การงานราบรื่นและสำเร็จด้วยดี การเงิน วันนี้อาจต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้อื่น รายได้ที่มีอยู่ก็ไม่พอใช้ ยิ่งหากมีหนี้สินจะยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับคุณมากขึ้น อดทนไปก่อนนะคะ ความเครียดไม่ได้ช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่ม ให้ลองหางานเสริมทำ หากไม่เลือกงานก็จะมีรายได้เพิ่มอีกทางค่ะ ความรักและครอบครัว อยากจะหยุดพักเรื่องรักไว้ก่อน ความรักที่ผ่านมาทำให้คุณเหนื่อย อยากใช้เวลาเพื่อหยุดคิดสักช่วงหนึ่ง คนรัก ครอบครัวก็เบื่อหน่ายกับความไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมกัน จึงต้องต่างคนต่างอยู่สักพัก เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น สีมงคล สีเขียว เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพแข็งแรงและความเบิกบานใจ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ต้องวิ่งวุ่นในงาน เพราะมีงานเข้ามาพร้อมกัน และยังต้องทำให้สำเร็จอีกด้วย คุณสามารถรับมือได้ แต่ก็มักจะเหนื่อยยาก อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ยังไงก็ให้เตรียมความพร้อม และรู้จักประนีประนอม ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ การเงิน รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากความขยันขันแข็งและมีวิสัยทัศน์ในการลงทุน คุณจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งในเรื่องรายได้ และมักจะมีเงินเข้ามาหลายทาง คุณกระตือรือร้นที่จะเพิ่มช่องทางการมีรายได้ จึงทำให้เงินสะพัดคล่องมือดีมาก ความรักและครอบครัว ความรักของคุณร้อนแรง ไม่สนว่าจะต้องยากลำบากขนาดไหน คุณจะฝ่าฟันเพื่อให้ได้รับความรักจากคนที่คุณหมายปอง ยิ่งมีคู่แข่ง ยิ่งเพิ่มความอยากเอาชนะให้คุณ คนรัก คู่ครอง อย่ามัวสนใจแต่การงาน ให้หันมาใส่ใจคนรัก และคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ สีมงคล สีชมพู เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจสำเร็จราบรื่น เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ